กว่า สาม ปีแล้วนะคะ ที่บันไดกันคลื่นหรือเขื่อนกันคลื่นนั้นก่อสร้างแล้วเสร็จในพื้นที่ของหาดชะอำใต้ค่ะ จากการสอบถามผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวนะคะ แม้ว่าจะเป็นวันหยุดนั้น ทางผู้ประกอบการเองก็บอกว่ารายได้นั้นหายไปกว่าครึ่งค่ะ
ลงลดลงค่ะ
ที่ลดลงนี้ลดลงยังไงลองเปรียบเทียบให้ฟังนิดนึงค่ะ
หมายถึงว่าพอเขามาเที่ยวเขาเห็นบันไดมีลูกมีหลานมาเขาก็ไม่กล้านั่งเขากลัวลูกเขาจะหล่นเมื่อก่อนถ้าเปรียบเทียบก็ได้สิบบาทแต่ตอนนี้ก็เหลือแค่บาทเดียวค่าใช้จ่ายมันเยอะขึ้นรายรับมันไม่ได้
มันก็
มันก็แย่
มันก็
มันน้อยได้
ได้มั่งไม่ได้มั่งน้อยมั่งก็ได้เสาร์อาทิตย์ก็ยังพอได้มั่ง
ใช่ แต่ว่ามันเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อืมวันไม่ได้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแต่วันธรรมดามันจะเงียบมาก
แย่ แย่มาก
อืม
ถ้าย้อนไปได้อยากได้เขื่อน หรืออยากยังดักอยากได้ไหมเขื่อน
มันก็มันก็ดีอย่างเสียอย่าง
ใช่
มันดี
ดีช่วยป้องกันน้ำ
ดีใช่ป้องกันน้ำ
ไม่ให้กัดเซาะ
เตียงก็ไม่กัดอ่าไม่ไปกับน้ำแต่ดีเพราะว่าเสียมัน
อ่า แต่ข้อเสียก็คือมันเป็นบันได
บันได
มันลื่นมั่งอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นง่ายมันก็ต้องอยู่ให้ได้อะไม่ได้ก็ไม่รู้จะไปทำกินอะไรแล้ว
พอแขกมันลื่นเออ
อืม
แย่มากว่าง่ายๆมันแย่
อืม พอเรามาเที่ยวหาดชะอำใต้แล้วเห็นบันไดกันคลื่นแบบนี้เราคิดยังไงคะ
ไม่ชอบครับ
ที่ไม่ชอบเพราะว่า
มันไม่เป็นธรรมชาติ ครับ
มันไม่ มันดูแล้วไม่เป็นธรรมชาติ
ใช่ ใช่ครับ มันควร มันควรไม่มีสิ่งก่อสร้าง ครับ